กระทรวงมหาดไทยเปิดตัวหนังสือ 36 พรรษา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เพื่อเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 3 รอบ 8 มกราคม 2566 วันนี้ที่กระทรวงมหาดไทย นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย แถลงเปิดตัวหนังสือ 36 พรรษา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 3 รอบ 8 มกราคม 2566 เพื่อเฉลิมพระเกียรติที่ทรงมุ่งมั่นในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ราษฎรในพื้นที่ห่างไกล และทรงสืบสานพระราชปณิธาน และพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการพัฒนาและสืบสานมรดกทางวัฒนธรรม ด้านการแต่งกายด้วยผ้าไทยอันทรงคุณค่า ภายในหนังสือนำเสนอพระอัจฉริยภาพตามแนวพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก บันทึกส่วนพระองค์ และบทพระราชทานสัมภาษณ์ตอนหนึ่งว่า สมเด็จย่าทรงเป็นไอดอลของท่านหญิง ก่อนที่จะไปศึกษาต่อต่างประเทศ ก็ได้กราบบังคมทูลลา พระองค์ตรัสว่าอย่าลืมรักษาความเป็นไทย โดยเฉพาะนำไปผสมผสานกับความเป็นตะวันตก จึงตั้งพระปณิธานไว้ว่า ถ้าจะช่วยเหลือประชาชน และก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติ ก็ควรเป็นสาขาวิชาชีพที่ร่ำเรียนมา